ผมขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า คดีผู้ก่อการร้ายสงครามเย็นในเครื่องซักผ้า ชื่อมันไม่ธรรมดาและเหตุการณ์เนี่ย มันมีอยู่ว่า ตอนนึงอะโซดาทะเลาะกับแม่ตอนเด็กๆใช่ไหมะ ทุกคนก็น่าจะเคยแบบ เออทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับคนที่บ้านบ้างมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะทะเลาะกัน แต่แบบอันนี้ผมบอกกันนะว่าผมจำไม่ได้ว่าผมทะเลาะกับแม่เรื่องอะไร มันนานมากเลยอะจำได้แค่ว่า
กูแค้นไอ้เหี้ย
ผมเนี่ยแค้นมากเลย ผมแค้น
กูแค้นตรงนี้เนี่ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้สัตว์
ผมมีพลังความแค้นของทั้งประเทศฝังอยู่ในตัวตัวเองตอนนั้นน่ะ เป็นช่วงที่แม่แบบว่าซักผ้าอยู่ แม่ซักผ้ายายสระผมลูกอมโบกัน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แม่ซักผ้าใช่ไหม แม่ก็แยกของแบบออกมาจากกระเป๋า กระเป๋าแต่ละอันก็จะมีแบบมีเหรียญ มีทิชชู่ มีของจิปาถะมากมาย ออกมาจากกระเป๋าอันนั้น แม่ก็จะแยกวางไว้ ข้างๆเครื่องซักผ้า เพื่อไม่ให้แบบว่า มันไปตีกันในเครื่องซักผ้านั่นเอง แม่แยกเสร็จแม่ก็ปล่อยมันซักไปแม่ไปทำอย่างอื่น แต่โซดาเดินเข้าไปตรงที่เป็นโซนซักผ้า
แขนโว้ยแขน
ดาหันไปมองเครื่องซักผ้าแล้วก็แบบว่าเห็นของที่แม่วางไว้ ตอนนั้นในหัวคือ แค้นนี้ต้องชำระ แค้นนี้ฉันต้องชำระ